สวัสดีครับ รุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่าข้าวก้นบาตรนะครับ หรือว่าคำข้าวนะครับ พระอาจารย์สัมพันธ์ธีรปัญโยนะครับ ท่านเป็นผู้ขออนุญาตหลวงปู่นะครับ ในการจัดสร้างนะครับ ที่เรียกว่าข้าวก้นบาตรหรือว่าคำข้าวเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่า รุ่นนี้นะครับ มวลสารหลักเนี่ยก็จะเป็นข้าวของหลวงปู่นะครับ ที่หลวงปู่เนี่ยท่านฉัน แล้วก็เหลือติดก้นบาตรนะครับ แล้วก็พระอาจารย์สัมพันธ์ก็เก็บรวบรวมเอาไว้นะครับ แล้วก็นำมาสร้างเป็นพระรุ่นนี้นะครับ ก็เลยเรียกพระรุ่นนี้ว่า ข้าวก้นบาตรหรือว่าคำข้าวนะครับ พระรุ่นนี้จะหาขาวๆแบบนี้นะครับค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า พระอาจารย์สัมพันธ์เนี่ยท่านเก็บไว้ในลังกระดาษนะครับ แล้วก็ ทีนี้นะปวก <coughs> มันก็กินนะครับ กินลังกระดาษ แล้วทีนี้ขี้ มันก็ขี้ทิ้งเอาไว้นะครับ ขี้ปวก ขี้ไว้ใส่พระนะครับ แล้วบางส่วนก็ถูกปวกกินด้วยนะครับ ก็เลยหาสมบูรณ์แบบนี้ แล้วก็ขาวๆแบบนี้ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ แล้วอย่างหนึ่งพระรุ่นนี้ก็ค่อนข้างเปราะนะครับ เพราะว่าทำมาจากข้าวนะครับ เห็นข้าวไหมครับ เม็ดขาวๆเนี่ยนะครับ ถ้าเรากล้องส่องดีๆก็จะเห็นชัดเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นข้าวพวก กับข้าวอะไรที่หลวงปู่ท่านฉัน แล้วก็ติดก้นบาตรนะครับ ส่วนใหญ่หลวง ปู่ท่านจะชอบฉันน้ำพริกนะครับ น้ำพริกคนโบราณนะครับ ชอบฉันน้ำพริก มีเม็ดขาวๆขุ่นๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นข้าวของหลวงปู่นะครับ องค์นี้ก็จะเห็นอยู่เยอะนะครับ ก็จะมีมวลสารเยอะ <coughs> ถือว่าเป็นพระที่มวลสารดีครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เป็นคำข้าวหรือว่าข้าวก้นบาตรนะครับ จะแตกต่างจาก คำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ อันนั้นหลวงพ่อท่านเคี้ยวคำไหนที่รู้สึก อร่อยหรือว่ารู้สึกดีกับคำนั้นท่านก็จะคายออกมาเพื่อผสมเป็นองค์พระนะครับ แต่ว่าพระรุ่นนี้คือนำข้าวที่ติดก้นบาตรของที่หลวงปู่ท่านฉัน เหลือไว้นะครับ เหลือติดก้นบาตรไว้นะครับ ก็เลย นำมาเป็นมวลสารนะครับ ก็จะเรียกแบบนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็จะเรียกคำข้าวหรือว่าข้าวก้นบาตรเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้สร้างเมื่อปี 39 นะครับ มีพ.ศ. มีวันที่บอกนะครับ ข้างหลังเป็น รูปเรือนะครับ ก็คือที่ระลึกเรือสุพรรณนะครับ รูปนี้ถือว่า สวยงามเข้มขลังนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อใส่ประคำด้วยนะครับ โอเคครับ ครั้งต่อไปมีพระรุ่นอะไรมาแนะนำกันอีก ก็ คอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ